อุ๊ย ไอ้เรื่องโรงงานเนี่ย ผมถือว่าติดอยู่ในขอบ สิบ กิโลพอดีเลยนะ วง
ใกล้ชิดใกล้ชิด
วงรัศไม่
อืม
ไม่โดนอะไร สิบ กิโลนี่มีควันลอยผ่านหมู่บ้าน แต่ว่าด้วยความที่มันห่างเนี่ย เหมือนควันมันสูงแล้ว
ใช่ควันจากโรงงานนั้นเปล่า
อ๋อ
ผมดูดี
ไม่ควันจากชั้นหนึ่งอะ
ๆมาจากบ้าน ข้าง <chuckles>
พยายามชี้บ้านอื่นไว้
<laughs> ไม่ใช่บ้านอื่นเหรอ
บ้านตัวเองเนี่ยแหละ
เผาขยะเผาขยะไม่มีอะไร
บ้านตัวเองเนี่ยแหละอืม
ควันหนาจังเลย ใช่ ๆ ปั๊มน้ำพัง ควันโขมงเลย
โอ้โฮ เฮียปั๊มจนน้ำพังเลยเหรอ?
ปั๊มจนน้ำพังเลย <chuckles>
<laughs> จะสี่สิบแล้วนะไม่เอานะ
เล่นมุกอย่างงี้ไม่เอาน่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ตำรวจเขาไม่เข้าใจน่ะ ไม่เอา <chuckles>
พูดถึงเรื่องไฟไหม้เมื่อวานผมเห็นคอนเทนต์ในสัปดาห์หารเจ็ดของรับทราบเนี่ยก็ทำเรื่องนี้เหมือนกันนะเดี๋ยวดึงเขาเข้ามาคุยหน่อยดีกว่า
ถามบอสอะ บอสใช้กล้องอะไรอะ มันดูเป็นไม่ใช่กล้อง Webcam อะเลยใช่ไหม
กล้องดีเอส
ดีเอส แอล อาร์ เหรอ?
แอล อาร์ เนี่ยแหละพี่ใช่ใช่ครับ
อาร์ตลองทำดิ มันอาจจะสวยกว่านะเพราะกล้องของบอส
คือถ้าผมมีนี่ก็คือได้ได้เลย
ได้เลยพี่ไปหาตัวต่อไฟบ้านมา
ตัวต่อไฟบ้าน
ตัวต่อไฟบ้านให้กล้องมันเสียบไฟบ้าน
ไอ้ตัวต่อที่มันเป็นตัวต่อไฟอะ ตัวต่อไฟบที่บ้านนะ
เออ
ไม่เอาแบบป่านะ
มีแต่ต่อหลุมได้ไหม?
เออ ได้ๆๆ
<laughs> อยู่ที่ว่าต่อกี่หลุม
หลุมต่อหลุมเลย ได้ๆ
หลุมเดียวไม่เอา
หลุมต่อหลุมเลย
หลายหลุมโอเค
หลุมต่อหลุม
เหมือนเดิมตามคอนเซปต์
ครับมีคนถามยังครับว่าเออเสื้อซื้อที่ไหน
มีครับ
เออ ๆ เฮ้ย
เมื่อกี้มีคนถามเข้ามาแล้ว
คนถามเยอะเหรอ
ถอยถอยหน่อยเพิ่งเห็นแวบ ๆ อะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่แบบว่า
ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย พี่จอร์จถอยหน่อยนิดหนึ่ง
ขอดูเต็มๆได้ไหมบอส
Naruto Naruto เนี่ยแม่งโอ้โฮไม่ใช่
โอ้
นี่คือรวมเหรอ
รวมหมดเลย
Shonen เหรอ?
ใช่พี่ใช่โชเนนจัม
วีคลี่
ได้จากไหนอะ ญี่ปุ่น
ได้พี่มันเป็นงาน custom พี่
อ๋อ
อ๋อ
พวกที่ทำ
อืม
อ่า
อา ๆ นึกออก เดี๋ยวนี้มันมีคนทำพวกนี้ขาย
ใช่ใช่ใช่ ตอนเวลาใส่เสื้อตัวนี้แล้วชอบมีชอบคนชอบถามก็เลยชิงดักไว้ก่อนผมยังไม่ได้ดูแชทหรอก
อา
เออ นี่ไม่ได้เห็นเหมือนกัน
อา
ส่วนใหญ่คนถามบ่อย
มามาฉัน
มา
เอาแคสตูดิโอที่เดิม
ต้องการที่จะตอบคำถามฉันกำลังโมโห
โมโหไร เป็นไรเป็นอะไรเป็นอะไร
โมโหอะไรบอสบอส
โมโหอะไรบอส
เป็นอะไร
โมโหอะไรมา
เป็นไร?
กูยืนฟาร์มหมาซอมบี้ตั้งนานแม่งเดินมาแจม
แล้ว
บอสแอบเล่นเกมอีกแล้วใช่ไหม
ใช่ผมกำลังยืน Sanctuary ไอหมาดิบอยู่
รีแลกซ์
เฮ้ย ใครเล่น Rag Ragnarok อยู่ไปดูแลบอสดิ ยืนล้อมไว้ ยืนล้อมไว้ ช่วยบอสหน่อย
เออแม่งมาแจมฟาร์มกูอีก
ยืนรอ
ไอ้เหี้ยบอสโมโหไอ้สัส
หงุดหงิด หงุดหงิดหงุดหงิด หัวร้อน หัวร้อน หัวร้อน
ผมผมก็เพิ่งรู้ว่าบ้านพี่เผือกระยะสิบกิโลเพราะว่าบ้านผมก็สิบกิโลเหมือนกัน
จอร์จอยู่อยู่ทางไหน?
อ้าวใกล้ๆ
ผมอยู่อ่อนนุชพี่
เออนี่กรุงเทพกรีฑา
อืม
เสียว ๆ นิด ๆ เฝ้าระวังเหมือนกัน
ได้รับทราบถึงระเบิดไหม รับทราบ
ไม่ไม่ถึงครับพี่ไม่ถึงครับ
ไม่ถึงกับระเบิด
วันนี้เราตั้ง topic คลาสสิกไว้เกี่ยวกับยุคแห่งการมาแจมฟาร์มนะครับ ไร้มารยาทอย่างไร
เดี๋ยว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 
มีมีคนถามอยากรู้เรื่องนี้พอดีเลยครับจอร์จเขาอยากให้จอร์จอะคุยกับพี่เผือกกับพี่โบเรื่องบ้านเพราะว่าเขาเพิ่งโดนกันไปคนละแปดหลัก
ว่า
ผมว่าผมมีลูกก่อนบ้านเลยก็ได้นะพี่
<laughs> ใช่ หรือว่าซื้อจัดสรรแล้วแต่งเพิ่มหรือยังไง หรือปลูกเลย
ผมว่าจะสร้างในที่เดิมเนี่ยแหละที่ที่ผมอยู่เนี่ยพี่มันเป็นที่ยาวๆอย่างเงี้ยที่ยาวๆอย่างเงี้ยแต่ว่ามันดันเป็นสองแปลงติดกัน
อืม <chuckles> อา
อา
อาร์ตเห็นเป็นที่ไหม
คือถ้าจอร์จถอดกางเกงแล้ว แล้วจอร์จดึงออกมาก็พอ ๆ กัน แต่ตรงนี้ก็เข้าใจได้ว่า เออ
พี่อาร์ตอย่า อย่า อย่าเอาลิ้นไปแตะจอนะ ระวังนะ ไม่เอานะ
อา
ทีนี้คือบ้านที่อยู่อะมันสร้างแค่แปลงเดียวแล้วก็มันก็จะเหลือที่แนวยาวก็เลยว่าจะโอเคก็สร้างสร้างที่นี่แหละแล้วก็อยู่ดูพ่อดูแม่
อืม อืม ปลูกใหม่ ปลูกใหม่ก็ต้องโบเลย
อืม อยู่ใกล้ๆกัน
ปลูกใหม่เนี่ย ขอใช้คำว่าเต็มข้อ เต็มข้อ
<laughs>
ได้
คือผมเอาที่เนี้ยไปคุยกับธนาคารได้ใช่ไหม
ได้
ได้ครับเอาที่ไปกู้ไปกู้เงินอ่ะ
แล้วก็เพื่อ อ่า
ถูกแล้ว แล้ว แล้วเวลายึดเนี่ยให้เขายึดทั้งหมดก้อนนั้นเลย
ต้องครับ
ใช่
ก็ได้ ก็คือเออ
แล้วเขา <laughs>
<laughs> เอาอีกอันบอสไม่มีบ้านอยู่แล้วครับ
คือกู้ กู้อันนี้ได้ แต่ถ้าเวลายึดยึดทางนี้
ใช่
เออ
ก็ได้
ยึด ยึดหมดเลยเหรอ คู่เลยเหรอ?
จอร์จเป็นคนติดบ้านเนาะใช่ไหมทำอะไรที่บ้านเยอะมากเลยครับ
ใช่ครับ
โอ้โฮ อย่างงี้น่าจะทำบ้านแบบ
ใช่บ้าน
มีเท่าไรก็หมดอะ จอร์จเอ๊ย
เอออยากให้เป็นประมาณไหนอะ
<chuckles>
ใหญ่ที่สุดเท่าที่ตังมีก็แค่กล่องโมเดลแม่งโคตรแบบมะเร็งอ่ะตอนนี้ในบ้านผมอ่ะ
อ๋อ
ใช่ ๆจอร์จ
อืมอืม
ใช่
มันไม่เคยพอ ถ้าตั้งโจทย์แบบนี้นะ
<laughs>
จอร์จเอ๊ย ชีวิตนับหนึ่งใหม่อีกครั้งแน่นอนเลย
<laughs> เริ่มต้นใหม่ จะเล่าอะไรให้ฟัง
เทสอย่างเร้าอะ
ก่อนเฮียซื้อบ้านนะ เฮ้ยเฮียไม่ไหว กูไม่เอาเดี๋ยวงานนี้กูเหนื่อย พอซื้อบ้านเสร็จนะ สวัสดีครับ โอ้โห ได้เลยครับพี่ ยินดี ได้เลย ได้เลย ได้เลยครับพี่ ได้เลยครับ
เมื่อก่อน introvert กว่านี้เยอะ
ได้
โอ้
ใช่
ย ให้ย้อนไปตอนเรียนจบ ถ้าไม่ได้เปิดบริษัทเอง แล้วต้องเดินไปสมัครงานอะไรสักงานหนึ่งอะ พี่จอร์จคิดว่าจะไปสมัครงานอะไรครับ?
โอ้โหยากจังเลยอ่ะเว่อร์เลยเพ้อเพ้อ
ได้ ได้หมด
ได้หมด
ได้หมดได้หมด
ได้หมด
ในฝันในฝันเลย
ผมก็คงอยากไปเมืองนอกอะล้มลุกคลุกคลานผมคงอยากทำอะไรเกี่ยวกับโซเชียลมั้ง Google
อ๋อ
อ๋อตั้งเป้าไกลมากเลยอะ
อืมอืม
อันอันเนี้ยมันมันมันดันเป็นคำตอบที่เราโตมาแล้วเนอะพี่แล้วเรามองย้อน
เออ
อืม
กลับไปมันเลยจะแบบนึกนึกนึกภาพตอนนั้นความคิดเราตอนนั้นจริงๆอ่ะนึกไม่ค่อยออกแต่ว่าผมก็รู้สึกว่าผมคลั่งแล้วผม
อืม
believe ใน YouTube อ่ะมาตั้งแต่แรกอ่ะถ้าให้ผมแนะนำนะถ้าเกิดคนที่ไม่ได้แบบยังไม่รู้ว่าจะไปพุ่งทางไหนที่เราคุยกันไปตอนเริ่มอะพี่คนที่
อืม อืม
no idea เลยไม่รู้จะเอายังไงดีโอเคเรียนจบมาแล้วฉันจบมาด้านเนี้ยแล้วก็เอ้ยจะไปทางไหนดีวะจะไปสมัครงานถ้าเป็นผมนะผมจะไปสมัครองค์กรที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมจะเข้าได้
No idea เลย อืม อืม อืม
แล้วผมจะไปดูดโครงสร้างมันมาให้หมดเลยเพราะถึงวันหนึ่งเราต้องมีกิจการของตัวเราเองอะ
อืม
อืม
เมื่อนั้นเราจะได้ไม่ต้องมานั่งหกล้มคุกคานว่าโอ้ยลองนั่นลองอย่างนี้มันมี
อืม
reference การบริหารมาแล้วอะมันเห็นโครงสร้างตึกมาแล้วอะซึ่งอันเนี้ยบริษัทเล็กๆ
อืม
Family Family มันอาจจะดูมีความสุขดีอะแต่บริษัทเล็กๆมันไม่ตอบโจทย์ด้านของการที่เราทำให้เราเห็นโครงสร้างอะ
อืม นั่นจอร์จกำลังบอกพี่ว่าให้พี่เปิดบริษัทแข่งกับคุณไพบูลย์ถูกไหม
ทำไม
ให้จอร์จดำเหรอจอร์จดำเหรอ
ผมจอดำ
จอร์จหยอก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 
ไออยู่กันสิ
ขามุ้ยหนีได้เซ็นเซอร์ตัวเอง
บอกเบอร์เบอร์
<chuckles> โอกาสหนี
ใต้โต๊ะทำงาน Meet The Boss